วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพอร่า น้ำแร่ยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกัน สาม ปี ได้จัดงานเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ล่าสุด คว้า พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร นักร้อง นักแสดงและแฟชั่น iconic ชื่อดังของไทย ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์คนล่าสุด ซึ่งมีคาแรคเตอร์สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ มีไลฟ์สไตล์แตกต่างและมีความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างชัดเจน โดยภายในงาน อบอวลไปด้วยกลิ่นอายธรรมชาติท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ที่ถูกเนรมิตขึ้นอย่างงดงาม บวกกับความเก๋ไก๋ของ modern art ในรูปแบบ projection mapping ที่สวยจึ้งณ เอ ยู บี อี ราชพฤกษ์เปิดงานโดยคุณทิติพรธรรมาภิมุขกุล Chief Marketing Officer บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ขึ้นกล่าวเปิดงานและพูดถึงที่มาที่ไปของงานแถลงข่าวเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์เพอร่า ในวันนี้ พร้อมเปิดตัวด้วยเพลงเพราะๆจากหนุ่มพีพี กฤษฏ์ถึงสองเพลงรวด อย่ามาเล่นกับไฟ และลังเล ก่อนเล่าบรรยากาศการถ่ายทำที่ต้องอยู่ในน้ำถึงสองวันกว่าผลงานจะออกมางดงามมหัศจรรย์ และดูกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างลงตัวที่สุด การันตีความสวยสดชื่นและ healthy อย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับการดึง พีพี กฤษฏ์เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์มาพร้อมแคมเปญ Life is Natural W O N D E R S เพราะธรรมชาติคือเรา ชวนผู้บริโภคไปสำรวจคุณค่าอันล้ำลึกของธรรมชาติ เพื่อเผยตัวตนและคุณค่าความงดงามจากภายในของตัวเองผ่านความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติกับน้ำแร่ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์เพอร่า